เรือดำน้ำ USS Tang ถือเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่โด่งดัง และกล้าหาญที่สุดของสหรัฐ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองชื่อของมันถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เพราะความสำเร็จในการจมเรือศัตรูจำนวนมาก และชะตากรรมอันน่าเศร้าที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของตัวเอง USS Tang เป็นเรือดำน้ำชั้นเบลาที่เริ่มปฏิบัติการในปีคศ 1944 และถูกตั้งชื่อว่าแทงตามปลาทะเลชนิดหนึ่ง การออกแบบของเรือดำน้ำชั้นเบลาในยุคนั้นถือว่าทันสมัยมาก ตัวเรือสามารถดำน้ำได้ลึกกว่าเรือชั้นก่อน และมีระบบควบคุมการยิงตอร์ปิโดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้บัญชาการของเรือลำนี้คือริชาร์ด เอโอเคนหนึ่งในกัปตัน ที่ได้รับการยอมรับว่าเก่งกาจที่สุดในกองทัพเรือสหรัฐ เขาเคยเป็นรองผู้บัญชาการของ USS วอฮูมาก่อน ซึ่งทำให้เขามีประสบการณ์สูงในการรบด้วยเรือดำน้ำโอเคนเชื่อในการโจมตีอย่างกล้าหาญและรวดเร็ว และมักจะนำเรือของเขาเข้าใกล้เป้าหมาย เพื่อยิงตอร์ปิโดในระยะเผาขนกลยุทธ์นี้เสี่ยงแต่ได้ผลอย่างน่าทึ่ง ในภารกิจแรกของ USS Tank มันสามารถจมเรือญี่ปุ่น ได้หลายลำอย่างรวดเร็วภารกิจที่ 2 และ 3 ก็ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แทงใช้เวลาส่วนใหญ่ลาดตระเวนในทะเลจีนใต้ และทะเลญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญของญี่ปุ่น เรือดำน้ำลำนี้ไม่เพียงแต่จมเรือรบ และเรือพาณิชย์แต่ยังช่วยเหลือลูกเรืออเมริกันที่รอดชีวิตจากการถูกยิงตกขณะโจมตีทางอากาศอีกด้วยถือเป็นบทบาทฮีโร่ที่แท้จริงในท้องทะเล ภารกิจสุดท้ายของ USS Tang เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี 1944 หลังจากได้ทำลายขบวนเรือญี่ปุ่นจำนวนมากในน่านน้ำใกล้ไต้หวันเรือได้ยิงตอร์ปิโดลูกสุดท้ายหมายจะจมเรือข้าศึกอีกลำหนึ่งแต่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นตอร์ปิโดลูกสุดท้ายนั้นเกิดการทำงานผิดพลาดและวกกลับมาหาเรือแม่เองอย่างรวดเร็ว USS Tang ไม่สามารถหลบหลีกได้ทันทำให้เกิดการระเบิดที่รุนแรงใต้ท้องเรือเรือจมลงอย่างรวดเร็วพร้อมลูกเรือเกือบทั้งหมดจากลูกเรือ 87 นายมีเพียง 9 คนที่รอดชีวิตโดยพวกเขาหนีออกมาทางท่อฉุกเฉินและลอยคออยู่ในทะเลก่อนจะถูกญี่ปุ่นจับเป็นเชลยศึก ริชาร์ด เอ โอ เคนเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ถูกจับตัวไปด้วยเขาถูกคุมขังอยู่จนสิ้นสุดสงคราม และเมื่อกลับมายังสหรัฐ ก็ได้รับเหรียญกล้าหาญระดับสูงที่สุดของกองทัพเรือคือ Medal of Honor จากผลงานอันกล้าหาญของเขา ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติภารกิจ USS Tank ได้จมเรือญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการจำนวน 24 ลำ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่มากที่สุดของเรือดำน้ำสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่สองนอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าเรืออาจจมเรืออีกหลายลำที่ไม่ได้รับการบันทึกอย่างเป็นทางการ เรื่องราวของ USS Tank เป็นทั้งตำนานของความกล้าหาญความแม่นยำ และโศกนาฏกรรมในเวลาเดียวกันมันแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงของการทำสงครามใต้ทะเลและเทคโนโลยีที่ยังไม่สมบูรณ์ในยุคนั้น แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงความเป็นผู้นำและความเสียสละของเหล่าลูกเรือ จนถึงทุกวันนี้ชื่อของ USS Tank ยังถูกกล่าวถึงในประวัติศาสตร์เรือดำน้ำของโลก ในฐานะเรือที่กล้าหาญที่สุดลำหนึ่ง และบทเรียนจากการจมด้วยตอร์ปิโดของตัวเองก็ยังคงเป็นกรณีศึกษาในโรงเรียนนายเรือของสหรัฐ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้จากอดีต หากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะในสงครามแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Gearhead Insights แล้วพบกันใหม่ ตอนหน้าสวัสดีครับ